สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ห.ร.ม.และครน.กันนะคะ โดยจะมาทบทวนความรู้เกี่ยวกับการคูณและการหารในแบบฝึกหัดที่ 1.1 มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับ ห.ร.ม.และครน.นะคะ ห.ร.ม.นะคะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะ ดังนั้นตัวนี้นะคะเราก็จะใช้ความรู้เกี่ยวกับการหาร และครน.นะคะ ชื่อเต็มของเขาก็คือผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะ ซึ่งก็จะใช้การคูณ ดังนั้นพื้นฐานความรู้ที่สำคัญที่นักเรียนจะต้องไปทบทวนก่อนที่จะเรียนเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการคูณและการหารนะคะ เรามาทบทวนความรู้การคูณกับการหารกันก่อนเลยนะคะสำหรับการคูณนะคะ เป็นการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ที่จะทำให้ผลลัพธ์ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งการที่จะมีผลลัพธ์เพิ่มขึ้นก็จะมีทั้งการบวกและการคูณใช่ไหมคะแต่การคูณจะต่างจากการบวกตรงที่ว่าเขาจะเพิ่มทีละเท่าๆกันนะคะ ดังนั้นเวลาเจอโจทย์ที่มีการเพิ่มขึ้นเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน ก็จะใช้การคูณในการหาคำตอบนะคะ ต่อไปการหาร ก็จะเป็นการดำเนินการทางคณิตศาสตร์อีกแบบหนึ่งที่จะทำให้ผลลัพธ์ที่ดำเนินการนั้นมีค่าลดลงนะคะ ซึ่งจะมีการหารและการลบนะคะ ที่ทำให้ผลลัพธ์ลดลง โดยการหารนั้นจะต่างจากการลบตรงไหนคะ เก่งมากค่ะ การหารจะต่างจากการลบตรงที่เขาจะลดลงทีละเท่าๆกันนะคะ หรือเวลาเจอโจทย์ปัญหาก็จะมีการแบ่งออกนะคะ แบ่งกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน ลักษณะนี้ก็จะใช้ความรู้เกี่ยวกับการหารนะคะ ซึ่งการคูณและการหารก็จะมีความสำคัญ มีความสัมพันธ์นะคะ โดยการคูณอย่างเช่นคุณครูมี2คูณ3เท่ากับ6นะคะ เวลาที่ไปเจอโจทย์นะคะ เช่น6หาร2จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็จะต้องใช้ความสัมพันธ์ของการคูณนี้มาหาคำตอบนะคะ โดยเบื้องต้นง่ายที่สุดเลยก็คือการท่องสูตรคูณแม่ตัวหารนะคะ 2 1 เป็น 2 2 2 เป็น 4 2 3 เป็น 6 นะคะ เจอหรือยังคะว่า 2 คูณอะไรได้ 6 เจอแล้วคำตอบก็คือเลข 3 เก่งมากค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราเรียนการคูณกับการหารนะคะ เราก็จะต้องเรียนการคูณก่อน เพื่อที่จะใช้การคูณนั้นเป็นเครื่องมือในการหาผลหารต่อนะคะ ซึ่งเขาจะมีการดำเนินการที่ตรงข้ามกันนะคะ จะเห็นว่าผลลัพธ์ของการคูณจะได้เลขที่มากขึ้นนะคะ ส่วนผลลัพธ์ของการหารนั้นจะได้เลขที่ลดลงนะคะ จากตัวตั้ง นะคะ ในระดับประถม ต่อไป การหารก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ ก็คือการหารลงตัวและการหารไม่ลงตัว สังเกตจากตรงไหนคะ เก่งมากค่ะ สังเกตจาก ผลหารนะคะ ถ้าผลหารนั้นไม่เหลือเศษนะคะ ก็จะเรียกว่าการหารลงตัว แต่ถ้าผลหารนั้นเหลือเศษ เราก็จะเรียกเขาว่าการหารไม่ลงตัวนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดที่ 1.1 กันเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดที่ 1.1 นะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 32 จะเท่ากับ 8 คูณอะไรคะ วิธีการก็ท่องสูตรคูณแม่ 8 เลยค่ะว่า 8 จะคูณกับอะไรได้ 32 นะคะ 8 1 เป็น 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 แสดงว่าตอนนี้ควรเติมเลขอะไรคะ 4 เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 45 จะเท่ากับอะไรคูณ 3 3 อะไรได้ 45 คะ 3 คูณ 15 เก่งมากค่ะ หรือใครคิดไม่ออกก็เอา 45 ตั้งหารด้วย 3 ก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 108 จะเท่ากับอะไรคูณกับ 12 คะ 9 เก่งมากค่ะ 12 9 เป็น 108 ข้อ 4 ค่ะ 100 จะเท่ากับ 4 คูณอะไรคะ 4 คูณ 25 เก่งมากค่ะ 25 คูณ 4 ได้ 100 หรือคิดง่ายๆก็คือ 25 บวกกัน 4 ครั้งนะคะ ก็จะได้ 100 ต่อไป 90 จะเท่ากับ 6 คูณกับเท่าไหร่คะ 15 เก่งมากค่ะ คิดไม่ออกก็เอา 6 ไปหาร 90 นะคะ ต่อไป 117 เท่ากับอะไรคูณ 9 คะ 13 เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ โจทย์บอกว่าโยงเส้นจับคู่โจทย์กับผลลัพธ์นะคะ ดูว่า โจทย์นั้นจะมีผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการทดสอบความรู้เกี่ยวกับการหารลงตัวและหารไม่ลงตัวนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า 89 หารด้วย 7 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนูก็เวลาหารจะเริ่มจากข้างหน้า7 1เป็น7ขาดอีก1นะคะมาใส่หน้า19นะคะ19 7อะไรได้ใกล้เคียงกับ19คะ7 1เป็น7 7 2 14 7 3 21นะคะแสดงว่าตัวนี้น่าจะหารลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวเก่งมากค่ะดังนั้นตัวนี้ก็จะได้7 2 14ขาดอีก5นะคะดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ12เศษ5คำตอบอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะอยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนก็ โยงเส้นจับคู่ ต่อไปข้อที่2ค่ะ32หาร9นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะเวลาเป็นการหารนะคะอาจจะเขียนด้วยคำว่าหารด้วยหรือเขียนเป็นเครื่องหมายหารแบบนี้ความหมายเดียวกันนะคะ ต่อไปเวลาหาผลหารก็มาท่องสูตรคูณแม่ตัวหาร นะคะ9คูณกับอะไรได้32 9 1เป็น9 9 2 18 9 3 27 9 4 36แสดงว่าหารลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวนะคะ9 3 27เศษเท่าไหร่คะ เศษ5เก่งมากค่ะ นะคะเส้นนี้คุณครูเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์คือ3เศษ5นั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่3 62หาร6นะคะ6 1เป็น6 6อะไรได้2นะคะ ไม่มีน้อยที่สุดที่ใช้ได้ก็คือ60เป็น0นะคะ ก็จะได้เป็น10แล้วก็เศษด้วย2เก่งมากค่ะตัวนี้ก็จะเป็นการหารลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวนะคะเนื่องจากว่า ผลหารของเรามีเศษเหลืออยู่ ต่อไปค่ะข้อที่4 50หาร4ค่ะ4 1เป็น4เหลืออีก1ไปไว้หน้า10 4อะไรใกล้10ที่สุด4 2เป็น8นะคะ ได้12 8แล้วขาดอีก2ได้10นะคะก็จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ12เศษ2นะคะ โยงเส้น ต่อไปค่ะข้อสุดท้าย96หาร12ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 10 2 1 เป็น 12 10 2 2 เป็น 24 10 2 3 เป็น 36 12 อะไรได้ใกล้กับ ได้เท่ากับ 96 มีไหมคะ มี 12 เท่าไหร่คะ 12 8 เป็น 96 เก่งมากค่ะ คำตอบของข้อนี้ก็จะตอบ 8 นั่นเองนะคะ เรียบร้อยสำหรับข้อที่2นะคะก็เป็นการทดสอบ การหารลงตัวกับการหารไม่ลงตัวนะคะต่อไปค่ะ ข้อ3เขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อที่ถูกต้องและเขียนเครื่องหมาย ผิดหรือเครื่องหมายกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อที่ผิดพร้อมแสดงเหตุผล นะคะ ข้อที่1บอกว่าจำนวนนับที่หาร30ได้ลงตัวมีเพียง2 3 5และ10เท่านั้นก่อนอื่นต้องมาดูคำนี้ก่อนนะคะ จำนวนนับจะเริ่มต้นจากเลขอะไรคะ เลข1เก่งมากค่ะ1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจะไม่รวม0นะคะดังนั้นข้อนี้ จำนวนนับที่หาร30ได้ลงตัวมีเพียงแค่2 3 5และ10เท่านั้นจริงไหมคะ ไม่จริงนะคะ ไม่จริงก็แสดงว่าผิด เราก็จะต้องมากาเครื่องหมายตัวนี้ว่า เป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่านอกจากเลขนี้ยังมีเลขอื่นที่หารได้นะคะ เราก็เขียนเหตุผลไป ตอนนี้นะคะนอกจาก30จะมี2 3 5และ10ที่หารลงตัวแล้วนะคะก็มีเลขอื่นเช่นเลข1เลข6เลข15และ30นะคะที่หาร30ได้ลงตัวเช่นกัน นะคะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นพื้นฐานที่เราจะนำไปใช้ เรื่องของการ หาตัวประกอบต่อไปอีกนะคะ ต่อไปข้อที่2 2 3 4 6 9และ12สามารถหาร36 84และ180ได้ลงตัวทุกจำนวน จริงไหมคะ ไม่จริงนะคะ เพราะอะไรเอ่ย หนูเวลาที่ตอบนะคะ เวลาที่ตอบ ว่าไม่จริงเราก็สามารถแสดงตัวอย่างได้แค่1ตัวอย่างก็ได้ที่ ทำให้ หักล้างหรือบอกได้ว่ามันไม่จริงนะคะอาจจะไม่ได้ตอบเหมือนคุณครูแบบนี้ก็ได้เขียนแบบอื่นก็ได้นะคะ ให้แต่ยกตัวอย่างค้านได้แค่1ตัวอย่างก็ถือว่าเราทำถูกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างเช่นคุณครูสนใจเลขอะไรนะคะถ้าเลข2อันนี้เป็นจำนวนคู่2หารลงตัวแน่นอนนะคะ เราก็เช็ค3นะคะ3ก็หารลงตัวนะคะแน่นอนต่อไป สุ่ม สักเลขที่ไม่ใช่นะคะอย่างเช่นคุณครูสนใจ9นะคะ9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81นะคะ9ก็ ไม่สามารถที่จะหาร4ได้ลงตัวนะคะเนี่ยหนูก็เจอแล้วก็แค่เขียนตัวอย่างเดียวก็ได้บอกว่า9ไม่สามารถ นะคะหาร84ได้ลงตัว นะคะก็จบเลยข้อนี้ไม่ต้องไปหาตัวอื่นอีกก็ได้นะคะ ต่อไป ข้อที่4นะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะแสดงวิธีการหาคำตอบก็จะเป็นโจทย์ปัญหา นะคะที่ใช้ความรู้เกี่ยวกับการคูณกับการหารนะคะข้อที่1เขาบอกว่าครูแบ่งนักเรียนในห้องเป็นกลุ่ม กลุ่มละ6คนนะคะแบ่งกลุ่มกลุ่มละ6คนก็จริงนะคะแต่ว่าได้12กลุ่มพอดี อยากรู้ว่าก่อนการแบ่งกลุ่มนั้นนะคะนักเรียนทั้งหมดมี กี่คนนะคะแบบนี้นะคะก็จะเป็นโจทย์ที่ มีคำให้เรา ลวงนะคะหลอกนักเรียนนิดนึงว่าเป็นการแบ่งนะบางคนก็คิดว่าน่าจะเป็นการหารนะคะแต่พอเราตีความโจทย์ปัญหานี้ วิเคราะห์โจทย์แล้วปรากฏว่าเป็นการแบ่งกลุ่มก็จริงนะคะแต่เป็นกลุ่มละ6คนนะคะ6คน6คนนี้นะคะมาเรื่อยๆจำนวนทั้งสิ้น12กลุ่มนะคะซึ่งคำตอบที่ได้นั้นจะมากขึ้นหรือน้อยลงคะ มากขึ้น ถ้ามากขึ้นก็แสดงว่า เป็นการ คูณนะคะ ดังนั้นโจทย์ปัญหานี้ก็จะหาคำตอบได้จากการคูณนะคะ โดยการเอา 6 คูณ 12 นั่นเองว่าได้เท่าไหร่นะคะ ต่อไปเราก็มาฝึกเขียนในลักษณะของ การแสดงวิธีทำนะคะ ซึ่งจะมีการเขียนข้อความจากโจทย์นะคะ แล้วก็แสดงที่มาที่ไปจนถึงการตอบโดยใช้เลขไทยนะคะ เวลาเราทำโจทย์ปัญหานะคะ เราก็จะสรุปโดยใช้คำว่าดังนั้นนะคะ แล้วก็จะตอบเป็นเลขไทยนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ มีเชือกยาว 75 เมตร กิฟนำมาตัดเป็นเส้นๆนะคะ มียาวเท่านี้แล้วมาตัดแบ่งย่อยๆ แบบนี้แสดงว่าเป็นการอะไรคะ เป็นการหารเก่งมาก เพราะว่าพอตัดแล้วก็จะสั้นลง คำตอบก็จะลดลงนะคะ โดยตัดเป็นเส้นยาวเส้นละ 5 เมตร จะได้ทั้งหมดกี่เส้นนะคะ อันนี้ถ้าเราไม่ได้แสดงวิธีคิดนะคะ เราก็ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เลยว่าเนี่ยคำว่ากี่ของเราเนี่ยน่าจะเกิดจากการเอา 25 นะคะ หาร 5 ว่าจะได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เป็นการเขียนเชิงประโยคสัญลักษณ์ นะคะ ต่อไปเรามาแสดงวิธีคิดนะคะ ว่าคำตอบของข้อนี้จะเป็นเท่าไหร่โดยเขียนเป็นลักษณะของการอธิบายวิธีทำนะคะ ได้ทั้งหมด นะคะ กี่เส้น ตรงกี่ตรงนี้ก็ใช้ประโยคตรงนี้เติมลงไปนะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 75 หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ ตั้งหารในกระดาษทดแล้วได้คำตอบเป็น 15 เก่งมากค่ะ ได้กี่เส้นนะคะ ก็ตอบ 15 เส้นนะคะ แล้วก็สรุปคำตอบ แล้วก็เขียนตอบเป็นเลขไทยนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ แต้วต้องการบรรจุสบู่เหลวใส่ขวดขวดละ150มิลลิลิตรจำนวน24ขวด แต้วต้องเตรียมสบู่เหลวอย่างน้อยกี่มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้แสดงว่า คล้ายกันกับโจทย์ข้อ1หรือข้อ2คะ คล้ายกับโจทย์ข้อที่1เก่งมากค่ะ มีสบู่เหลวนะคะ ต้องการจะบรรจุใส่ขวด แสดงว่าตอนแรกจะต้องมีเยอะกว่า จำนวนนี้นะคะ แล้วก็เอามาแบ่งใส่ขวดนะคะ ขวดละ150นะคะจำนวนทั้งหมด24ขวด นะคะ แสดงว่าควรจะใช้การคูณหรือการหารคะ การ คูณนะคะ เก่งมาก แต้วจะต้องเตรียมสบู่เหลวอย่างน้อยนะคะ กี่มิลลิลิตรนะคะคำว่าอย่างน้อยแสดงว่า เราจะต้องตอบคำตอบที่น้อยที่สุดก็คือพอดีใช่ไหมคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาเตรียมเยอะกว่านี้ได้ไหมคะ ได้นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ อาจจะตอบ เป็นเลขที่เยอะกว่าคำตอบที่เราตอบก็ได้ ดังนั้นโจทย์ต้องการล็อกคำตอบว่าให้ตอบตัวที่น้อยที่สุด เขาก็เลยเติมคำว่าอย่างน้อยนะคะ กี่มิลลิลิตรมาให้เราด้วยนะคะ เพื่อแสดงว่าเลขที่น้อยที่สุดที่เราควรเตรียมให้พอดีคือเท่าไหร่นะคะ ต่อไปก็มาแสดงวิธีทำนะคะ ตรงนี้ก็เติมคำว่ากี่ด้วยวิธีคิดนะคะ ตรงนี้มีจำนวน24ขวด นะคะ ก็เอา24เป็นตัวตั้งนะคะ สมาชิกแต่ละขวดมีปริมาณ150นะคะ ก็ คูณด้วย150เท่ากับเท่าไหร่คะ 3,600 มิลลิลิตร เก่งมากค่ะ เป็นปริมาณที่น้อยที่สุดที่ควรจะเตรียมไว้ให้พอดีนะคะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะคือ 3,600 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ มีน้ำผลไม้ 100 กล่องจัดเป็นแพ็คก็แสดงว่าเป็นการแบ่ง แพ็คละ 4 กล่องนะคะ จะได้กี่แพ็ค นะคะ ตัวนี้มี100แบ่งออก ทีละ 4 แสดงว่าเป็นการคูณหรือการหารคะ การหารเก่งมากนะคะ ก็จะเอา 100 มาหารด้วย 4 แล้วได้เท่าไหร่นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนแสดงวิธีคิด ตรงนี้จัดได้กี่นะคะ ก็เอาวิธีคิดเราลงมาก็คือเอา 100 ตั้งหารด้วย 4 ได้เท่าไหร่คะ 25 เก่งมากค่ะ จะได้ 25 แพ็คนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 5 ป้าต๋อยทำขนมตะโก้ 54 ชิ้น แล้วนำมาจัดใส่กล่องกล่องละเท่าๆกันได้ 18 กล่อง แต่ละกล่องมีขนมตะโก้กี่ชิ้นนะคะ มีทั้งหมดใหญ่ขนาดนี้ เอามาแบ่งย่อยๆนะคะ ได้ 18 กล่อง ถามว่าแต่ละกล่องจะมีเท่าไหร่ ควรจะใช้การคูณหรือการหารคะ การหารเก่งมากค่ะ เป็นการแบ่งเท่าๆกัน แต่ละกล่องก็จะมีขนมตะโก้อยู่เท่าไหร่คะ 54 หารด้วย 18 ได้เท่าไหร่คะ 3 หน่วยเป็นชิ้นนะคะ สรุปวิธีคิดดังนั้น แต่ละกล่อง จะมี ขนม ตะโก้ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทย คือ 3 ชิ้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนเรียนหรมกับครนอยากเรียนเข้าใจก็ต้องไปทบทวนการคูณและการหารให้ดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ